อ่าฮะ
มาครับอากาศที่ครับผม
ก่อน test คิวครับคิวมันชื้นฮะต้อง test ด้วย
ชื้นๆนี้ต้องใช้ Clean and Smooth หน่อย
ครับผมเป็นตัวฉลากสีเขียวนะฮะ
ครับผม ตัวนี้เจ็ดจำปานะครับคุณนกก็บอกว่าถ้าได้หกทำหกถ้าได้เจ็ดทำเจ็ด
ครับ ใช่ ถูกต้องเขาเลือกไม้ปลาย
เราก็ต้องจัดทำเจ็ดให้ครับผม
จัดไป
เจ็ดสองเจ็ดจำปา
ปุ่ม ปุ่มขาวเทาเทาเข้มนะเทาลายแล้วก็ฟาคอน
เอาเข้ม ถูกต้อง
ถูสวยมาก
ไล่ไล่ step อะ
คือคือคือดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มีอะไรอ่ะเออ
ไม่มีอะไร คือพี่นกฮูกเขาชอบหกจำปาปุ่มขาวกับฟอลคอนอยู่แล้วแต่ว่าได้ไม้ปลายเจ็ดสอนไง
ฟาคอน
แต่อยากได้เจ็ดจำปาด้วยก็เลย
แล้วไม่ปลายเนี่ยขี่ไปห่างระยะต่อเนี้ยห่างกันกำลังสวยเลย
ใส่เทาเข้าไปอีกตัว สวย สวยสวยตรงนี้สวย
ผมผมอยากบอกนะไอ้ที่มันเรียงตึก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 อ่ะมันข้างหลังมันจะส่วนใหญ่มันจะย้อนลง
ใช่
แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะส่วนใหญ่ข้างหลังมันจะเป็นยูเป็นอะไรมันจะ
ตัวนี้เป็น SS นะ SS แกนเดียว
เนี่ยสอนหน้านี่สวยจัดเลยอ่ะ
ครับแล้วก็พี่นกฮูกก็มาเพิ่มเกลียวตูดไทเทด้วย
แล้ว
อือ
โอ้โห
ดูเสียง
หือ
ดูเซ่
เวลาคิวมีเรดาร์นำทางนี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ
option เต็มมากพี่นกฮูกนี่กล่องคิวอีกใส่ผ้าบานาน่าข้างในด้วยโอ้โหอย่างเท่
อ๋อ
ที่จัดจัด
กางเขนสีดำเฟี้ยว
ใส่ผ้าบานาน่าเหรอ
ใช่ เฟี้ยวมากแล้วพี่นกฮูกเขาดูเราทุกคลิป
ปื๊ด
เฮ้ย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 บอลเอ้ย
เลยนะ
เฮ้ยโอ้โห
คิวเลย
ดูดิ โคตรดี
เขาดูเราทุกคลิปเลยนะเขาส่งเขาแคปมาให้เนี่ยผมก็ดูเฮ้ยคลิปนี้ปีไหนเนี่ยเออเขาไปย้อนดูคือแบบสุดยอดมากขอบคุณมากครับพี่
จริงเหรอ โห
มี
น่ารักมากน่ารักสุดยอด
น่ารักมาก เตะเตะลูกเตะเออ
นี่ถ้าดูถ้าดูไม่ออกนี่นึกว่าหกเขานึกว่าหกจำปา
ใช่
ใช่นึกว่าจำปา
นะ เออแต่พอดูเอ้ยมันเจ็ดเว้ย
นี่แหละ ชอบเหมือนผมเลยชอบ
เพราะตอนให้ detail มาเขาบอกว่าของไม่ไปหกถึงเจ็ดสองก็ได้คือให้ตัวเลือกเราไง
อ่า
อ่าตัวไหนดีสวยก็จัดมา
จังหวะพอดีเราเจอเจ็ด
ใช่
ไม่ใช่เหรอ
สวย
ถ้าหกสอนก็นำหกจำปาเจ็ดสอนนำเจ็ดจำปาจัดไปฮะ
อ่าฮะ แล้วแต่ว่าเราเลือกไม่ไปได้
เราชอบ
ตรง
กี่สอน
ลูกค้า
นี้น่าหาแปดสองว่ะ
เราชอบลูกค้าที่นี่อยู่แล้ว
แปดสอน
เขาเอาหกกับเจ็ด
เขาหกกับเจ็ดเขาชอบหกกับเจ็ด
มึงก็ยัดเยียดอยู่แล้วส่งยัดเยียดอยู่แล้วไม่เอาสิเราไม่ใช่ส่งยัดเยียดดิ
เออ
มีสิบสองสอนไหม
หกสวยแล้ว
สิบสองสอนนี่โอ้โห
โอ้ไม่ไหว
ไม่ได้ขึ้นสิบสองจำปา
เยอะไปเยอะไป
เฮ้ยแต่ผมชอบนะสอนเยอะๆแต่ว่าเรียงให้มันเรียงหน่อยอ่ะเส้นทีๆอ่ะ
เยอะไป อ่า
เอาคุณหนึ่งครับ
เสียงมันใช่จัดเลยอ่ะ
โค้ดหนึ่งโค้ดหนึ่งตั้งลูก
เพลินอ่ะไม่
คนหนึ่ง
เพลินอยู่
โค้ชยังไม่เดินเลย
คนหนึ่ง
เพลินตาดีเลยไม่เสียงมันเพราะดีอันนี้ติดหัวคิวอะไรให้แล้วเนี่ย
เสียงเพราะ
ฝาแดง
เอาละ
ครับ
เอส พี เอส ใช่ไหมครับ
เจ พี เอสแน่นอนเนี่ยครับ
ใช่ฟังจากการฟังจากการดูขาวดูออกเลย
ครับ
รู้เลยว่าเช้านี้หัวคิวอะไรนะ
ใช่ ใช่ใช่
คิว เอส เอส หก คิว เอส พี เอส ฝาแดงนี่
เอาคุณหนึ่งครับ
น้ำยา Clean and Smooth ช็อค
โอ้โห
ที พี
ทีที
เกียร์ตูดไทเทเออมีหมดครับ
อ้าวอันนี้
ไอเท
option เต็ม
เฮ้ยเกาะ
ของเหลือง
เกาะเหลืองวะ
อ๋อ
เพราะว่าพี่ทุกผู้บอกแล้วว่ามัน
คิว
ถ้าคิวรุ่นนี้มันไม่มีผลใช่ไหมครับการแทงผมบอกใช่เพราะว่าไม้ปาล์มดีอยู่แล้วเขาบอกงั้นไม่เอาไม่เป็นไรใส่เกียวตูดเท่ๆพอ
ใช่
เพราะเขาดูคลิปเราหมดแล้ว
โอ้โหดูดิวะ
เสียงมันสสะท้านนะเวลา
ไปครับไปปะ
ลูกค้าที่ที่
เวลาเสียงมันฟังกระทบเนี่ย
นี่นี่นี่แต่กูแบบไม่มีไซส์ไปที่
ครับ
แต่กูไม่มีสายไปนู่น
ไปนู่นแล้วกลับมา
กลับมาตรงๆนะครับพยายามจะให้ไม่ให้มีสายนี่ยากนะ ปื๊ด
ได้สิคุณเชม
โอ้โห
อะไรครับเนี่ย
ถ้ามี side เนี่ยถ้ามี
ได้อ่ะ
side เนี่ยมันมานี่นะ
ก็มันสั่งได้อ่ะ
โอ้โห
นี่เขาเรียกว่าอีตัวไม่เกินคืบ
อย่าเรียกอีกตัวครับ
เขาเรียกว่า
อ่า position เขาเรียกว่าอะไรวะ นึกไม่ออก ตำแหน่งขาว
ตำแหน่งขาว
เออพอเขาเรียกอีตัวแล้วโดนด่าครับ
ไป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 
คุณชินเขาไปภาคออกทูวิชั่นมาอีตัวแล้ว
หนึ่งโอ้โห
หลังกำหลังกำเออ
สอง โคตรมัน
เฮ้ยทำไมมันยึดได้ขนาดนี้นะมันเข้าตรงนู้นมันมันมันวิ่งแบบ
กูไม่อยากแทงแรงไงเมื่อก่อนมันแทงแรงมันข้อวิ่งนี่เยอะไง
อย่างนี้นะ
สุดจัด
มันจริงๆ โอ้สวยด้วยออกมันด้วยนะ
โอ้โห
ไม่แต่เสียงเสียงเสียงฟังแล้วมัน
ซาวดีมากซาวดีมาก
มันน่าแทงจริง
เอ้ยไปไปไป
ไป
ฟังแล้วมันน่าแทงนะ
เบาเบาเบาพวกนี้เบาเฮ้ยไม่ได้ดิกินหลุมนี้มีรูหนึ่งสอง
ต้องเข้านี่เหรอ
ไป
ถึงป่าวะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมสี่ที่
อ๋อ ปิ๊ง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 
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ถึงไหมเนี่ย
โอ้โห
หมดยังหมดยัง
เหลือเหลือ
ถึงไหมเนี่ย
หมดยัง
ส่งอีกหน่อยส่งอีกหน่อย
โอ้โห มันเกือบถึงว่ะ
ส่งนิดนึงส่งนิดนึงเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆนะลูกนี้
มันไกลมันไกลมันไกล
มันผ่านที่เยอะแล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
โคตรแน่น
มันจริงๆครับพี่นกฮูกมันจริงๆคิวตัวนี้
โคตรแน่น
คิดว่ายังไงพี่ต้อง
นี่แหละ
ต้อง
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 ชอบ
ต้องชอบต้องออกต้อง
ชอบ
เดี๋ยวรอบหน้าคุณตู
แทงมัน
อุ้ยโอ้โห
นจัดให้พี่นกฮูกเขาด้วยนะสิบสองสอนสิบสองจำปานะ
โคตรแจ๋ว
ตูน อาจารย์ตูนบอกว่า
สวยงามครับ
ได้นะ
ขอบคุณครับ
ยอดครับพี่ ดีมากเร็วมาก